กับทางผู้บัญชานะครับ วันนี้นะครับจะมียาเสพติดที่
ปราบปรามยาเสพติดนะครับจะมาแถลงผลการปฏิบัติในรอบที่ผ่านมานะครับ เช่นเคยครับตามนโยบายของรัฐบาลเองนะครับโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับแล้วก็ท่าน สำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็กำชับมานะครับเรื่องการแก้ไขปัญหายาเสพติด ยังเป็นนโยบายที่ เราต้องดำเนินการอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ในส่วนของสอปส.เองเนี่ยโดยท่านพลตำรวจเอกพลอยอิงคไพโรจน์ผอ.ศูนย์นะครับได้กำชับหน่วยปฏิบัติทุกหน่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นนครบาลเองพ1ถึง9โดยเฉพาะบชปส.เองนะครับให้ดำเนินการ เร่งรัดนะครับ กำชับการจับกุมนะครับแล้วก็สกัดกั้น ยาเสพติดเนี่ยให้เป็นผลเป็นรูปธรรมนะครับในส่วนของหน่วยภาคีเองนะครับทางบชปส.เองก็ได้ร่วมกับทางกรมนนะครับทางปปส.แล้วก็หน่วยศุลกากรนะครับแล้วก็มีหน่วยของ AITF นะครับซึ่งเป็นหน่วยร่วมปฏิบัติงาน มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นรูปธรรมนะครับ ใน วันนี้เองเนี่ยมีผลการจับกุมในรอบวงรอบที่ผ่านมาเนี่ยทั้งหมด15คดีครับ จำนวนผู้ต้องหาเนี่ย24คนนะครับมีของกลางก็จำนวน5รายการครับเป็นยาบ้า1,200,000 กว่าเม็ดนะครับยาไอซ์200กว่ากิโลครับกัญชา700กว่ากิโลกรัมครับเคตามีน102กิโลครับเฮโรอีน1กิโลกรัมครับ สำหรับการสืบสวนติดตาม ผู้ค้าผู้ผลิตแล้วก็ผู้ส่งต่างๆนะครับ เราได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับการขยายผล แล้วก็การสืบสวนทางเทคโนโลยี ในรอบวงนี้เราได้ยึดทรัพย์นะครับยึดทรัพย์จากเครือข่ายทางภาคเหนือเนี่ยจำนวน30ล้านบาทเศษนะครับแล้วก็มีผลการจับกุมนะครับร่วมกับทางศุลกากรหน่วยของ AITF เองเนี่ย จำนวน6คดีนะครับมีการส่งออกในรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไป
หรือทางการนำเข้าจากนอกประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นทางตะวันออกกลางนะครับหรือทางยุโรปนะครับ ซึ่งมีตัวยาหลายชนิดนะครับที่เข้ามา ในประเทศไทยนะครับการลำเลียงยาเสพติดนะครับกลุ่มผู้ค้าก็ยังลำเลียงเข้ามา เก็บรักษาในพื้นที่ของปริมณฑลหรือกรุงเทพมหานครนะครับก่อนที่จะลำเลียงลงสู่พื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทยนะครับกลุ่มเป้าหมายนะครับยังมีการ ใช้นะครับรถยนต์ในการซุกซ่อนยาเสพติดนะครับหรือมีการลำเลียงยาเสพติดที่จะส่งออกนอกประเทศนะครับโดยการส่งทางพัสดุในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะบรรจุใน ผลิตภัณฑ์นะครับ อย่างเช่นรองเท้าหรือเป็นผ้าเป็นภาชนะต่างๆนะครับ การตรวจสอบของเจ้าที่เรามีการบูรณาการ ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นพลเรือนตำรวจทหารนะครับ จุดตรวจด่านตรวจทุกเส้นทางมีความสำคัญ เจ้าที่เรามีการใช้ปฏิญาณวัน สนมากขึ้นนะครับ ในการที่จะสังเกตตรวจดูนะครับ บุคคลที่ ลำเลียงมากับรถยนต์นะครับ จนสามารถจับกุมได้หลายคดีด้วยกันนะครับ การบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ มีความเข้มข้นมากขึ้น นะครับ ทุกคดีที่มีการจับกุมเนี่ยมีการขยายผลนะครับ โดยใช้ ประมวลกฎหมายต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้อง
ฮัลโหล